เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้ว เล่มที่ยี่สิบตอนที่ยี่สิบสามคนยักษ์บุกกระหน่ำผู้แข็งแกร่งเริ่มเคลื่อนไหวในสนามรบแล้วแต่พวกชิออนกลับเอาแต่ดูการต่อสู้ว่าแต่พ่อไม่ยอมเคลื่อนไหวเลยนะครับแต่คุณอาออกรบแล้วคงอีกไม่นานหรอกถึงตอนนั้นพวกเราก็จะรับมือเองขอรับสามพี่น้องผู้ฮึกเหิมพูดแบบนั้นชิออนก็ตอบอย่างละอาใจกับพวกปัญญานิ่มว่าอย่ารีบร้อนข้าต้องรับมือก่อนอยู่แล้วส่วนพวกเจ้านำกำลังเทอร์เรอร์ไนท์คอยป้องกันไม่ให้ใครมาเกะกะซะทั้งสามคนขานรับโดยไม่โต้แย้งเดิมทีก็ไม่คิดว่าจะชนะได้อยู่แล้วแค่คึกคักไปเองเท่านั้นเลยตอบกลับอย่างสบายสบายแต่ถึงจะพูดเล่นๆก็ไม่ลืมจะกล่าวคำเตือนว่ารับทราบครับแต่อย่าดูถูกพ่อน่าจะดีกว่านะครับพี่พูดถูกแล้วถึงเจ๊จะแข็งแกร่งแต่พ่อเป็นสัตว์ประหลาดของแท้เลยเฮ้เฮ้เฮ้ไม่เคยชนะได้สักครั้งเลยขอรับประเด็นไม่ได้อยู่ที่ชนะหรือแพ้แค่เผชิญหน้ากับออร่านั่นมันก็ยากลำบากแล้วเห็นได้ชัดว่าสามสีพี่น้องไม่มีปัญญาสู้ด้วยซ้ำในสายตาของชิออนสามคนนี้เก่งกาจพอสมควรฝีมือพัฒนาขึ้นทุกครั้งที่ฝึกซ้อมต่อสู้จึงเป็นเหล่าลูกน้องที่คาดหวังความก้าวหน้าได้ชิออนรับรู้ได้ถึงความจริงจังของสามพี่น้องจึงบอกว่าวางใจเถอะข้าไม่ทำเรื่องบ้าระห่ำอยู่แล้วชิออนบอกเช่นนั้นไม่รู้จักตัวเองเลยสมกับเป็นคำพูดของชิออนยิ่งนักไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดในสนามรบแต่ในไม่ช้าจะถึงเวลาออกลงชิออนรู้สึกได้อย่างชัดเจนและเตรียมพร้อมต่อสู้ลองบุกตะลุยไปเลยดีไหมนะชิออนคิดการรอคอยไม่เข้ากับนิสัยของเธอยุติสภาวะยืดเยื้อแล้วบุกไปคว้าชัยชนะก็น่าจะเป็นแผนการที่เข้าท่าถ้าจัดการแม่ทัพฝ่ายศัตรูได้ตอนนี้ต้องมีชัยอย่างแน่นอนขณะที่ชิออนคิดแบบนั้นก็เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นในสนามรบอย่างกระทันหันรุนแรงและไม่มีปี่มีขลุ่ยเกิดพื้นที่ว่างเปล่าขึ้นกลางสนามรบเดดใจแอนหลายตนปลิวหายไปเหมือนกับเศษผงนี่มันชิออนถึงกับเบิกตาโพรงอุทานออกมาเช่นนั้นทุกครั้งที่แสงสีเงินเปล่งประกายเดดใจแอนที่เหนือกว่าแรงเอก็จะถูกกำลาบลงอย่างง่ายดายผู้ที่ยืนอยู่ตรงนั้นเป็นชายร่างผอมตัวใหญ่ขนาดมหึมาทั่วร่างถูกมัดไปด้วยโซ่หลายชิ้นกลิ่นอายแข็งกร้าวผิดปกติจนไม่อาจจะปิดผนึกได้ด้วยโซ่ โดดเด่นเสียยิ่งกว่าดากูริว ชีออนถึงกับขนลุกไปทั้งตัว สัญชาตญาณเอาชีวิตรอดเตือนให้รู้ถึงความอันตรายของชายคนนั้นอย่างเต็มกำลังนนั่นมัน งั้นเหรอ คนที่ถูกผนึกไว้สินะ มัดคุ้มคลั่ง เทพยักษ์ ซึ่งเป็นที่เกรงกลัวในชื่อเทพยุทธและเทพชั่วร้ายบ้าดีเดือด คุณอาเฟนงั้นเหรออ๋อฮะ หิวจังเลยขอรับสามสีพี่น้องพากันกล่าวเช่นนั้น ซึ่งเดบูล่าพูดคนละเรื่องกับสถานการณ์ในตอนนี้ ชีออนเลยเหวี่ยงมัดห่วงสว่านเข้าเต็มท้องของเขา พร้อมกับถามว่าทีนี้อิ่มแล้วหรือยัง ชีออนพูดทิ้งไว้แล้วเปลี่ยนอารมณ์คำพูดไร้สาระของเดบูล่าช่วยให้หายเครียด ชีออนคิดว่าถึงจะบ้องแต่ก็น่าเอ็นดู ขณะที่เธอจับตาดูเฟนล่างมหึมาสูงเกินสามเมตร แต่โซ่นั่นดึงดูดสายตามากยิ่งกว่า นั่นเป็นธรรมดา โซ่นั่นคือไกรเนี่ย โซ่ผนึกมารศักดิ์สิทธิ์งั้นเหรอครับ ช่างเป็นของที่ทรงพลังยิ่งนัก กาโดล่ากล่าวเช่นนั้น ชีออนจึงถามว่ากาโดล่างั้นหรือ นั่นมันอะไรกัน กาโดล่าจึงบอกว่าครับ ตามที่เทวตำนานซึ่งบันทึกไว้ในเอกสารโบราณก่อนประวัติศาสตร์มนุษย์ได้กล่าวเอาไว้ หลังจากนั้นกาโดล่าก็ได้อธิบายให้ชีออนฟัง กาโดล่าผู้ชอบสั่งสมความรู้ได้โอกาสอวดภูมิเมื่อมีโอกาสกายเนียโซ่ผนึกเทพชั่วร้าย ซึ่งออกอาละวาดมาตั้งแต่ยุคเทวตำนาน หากเรื่องนั้นเป็นจริง โซ่นั้นก็ดูดกลืนแก่นเวทที่เทพชั่วร้ายปล่อยออกมา จนวิวัฒนาการไปเรียบร้อยแล้ว โซ่นั่นเป็นอาวุธเทพของจักรพรรดิมังกร ซึ่งผนึกได้ทั้งศักดิ์สิทธิ์และมารมาตั้งแต่ยุคนั้น หากมันมีประสิทธิภาพเหนือล้ำกว่าก๊อตในโลก ยุคนี้ย่อมไม่น่าแปลกใจแต่อย่างใด แต่สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวอย่างแท้จริงนั้นไม่ใช่โซ่ เทพผู้ชั่วร้ายซึ่งถูกผนึกด้วยโซ่นั้นต่างหากล่ะ คือภัยคุกคามที่พึงระวัง ว่ากันว่าจักรพรรดิมังกรได้ผนึกเทพชั่วร้ายไว้ในยุคเทวตำนาน สองในสามพี่น้องยอมกลับตัวกลับใจ แต่เหลืออีกคนหนึ่ง ซึ่งยังคงมีนิสัยดุร้าย จึงถูกผนึกไว้ด้วยโซ่ของพระเจ้าครับ หรือก็คือเจ้าคนที่ชื่อเฟน ซึ่งกำลังอาละวาดอยู่ตรงโน้น และโซ่ที่มัดล่างอยู่ คือไกเนียอันเลื่องชื่อนั่นเองครับ กาโดล่าเล่าเรื่องให้ฟังอย่างเลิงล่า โซ่ส่ายไหวเล็กน้อยราวกับจะยืนยันคำพูดของกาโดล่าว่ามันถูกต้อง ทั้งที่โดนพันด้วยโซ่ประหลาดพันนั้นไม่รู้กี่ชั้น แต่เฟนยังแสยะยิ้มอย่างกับบอกว่าสนุกสนานเหลือเกิน แม้ว่าเฟนจะไม่ทำอะไร โซ่ก็ขยับไปกำจัดศัตรูเอาเอง เหล่านักรบเหนือกว่าแรงเอ ไม่อาจจะขัดขวางเส้นทางของมันได้เลย ชิออนตกตะลึงได้ยินว่าค่าชีวิตของเฟนทัดเทียมกับดากูริวแต่ดูแล้วเหนือกว่าเยอะอดขำไม่ได้เลยว่ากันว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าแต่นึกไม่ถึงเลยว่าจะคนละชั้นกันขนาดนี้ชิออนกล่าวเช่นนั้นพรรคพวกของชิออนมีปริมาณพลังงานสูงมากเติบโตขึ้นจากเมื่อก่อนจนเทียบไม่ติดแต่เฟนอยู่ในระดับที่เหนือกว่าคนเหล่านั้นทรงพลังที่สุดเท่าที่ชิออนรู้จักระดับเดียวกับตระกูลมังกรอย่างเวลโดล่าและเวลกินเจ้านั่นมันสัตว์ประหลาดเหลือเชื่อเลยพวกเจ้าสู้ไม่ไหวแน่นอนชิออนฟันธงเช่นนั้นแถมยังมีดากูริวอยู่อีกคนพอคิดแบบนั้นเธอก็รู้สึกหนักใจจะเอายังไงต่อไม่น่าจะชนะได้นะถอนกำลังดีไหมอันติมาถามออกมาอย่างไร้เดียงสาชิออนจึงใช้ความคิดอย่างไม่สบอารมณ์ถึงแม้สถานการณ์จะผลัดกันลุกผลัดกันรับอยู่แต่เมื่อสัตว์ประหลาดคนละระดับพันนั้นโผล่มาย่อมเปลี่ยนเกมได้อย่างง่ายดายการหนีก็เป็นทางเลือกหนึ่งเหมือนที่อัลติมาพูดริมุรุไม่ต้องการให้มีผู้เคราะห์ร้ายหากจะทำตามคำสั่งนั้นให้ได้ควรพิจารณาการถอนกำลังด้วยตอนนี้พวกอดันแมนยังต้านทานเอาไว้ได้ลำพังกำลังเสริมจากประเทศอสูรของพวกชิออนคงสามารถหลบหนีออกจากพื้นที่นี้ได้ทว่าการถอนกำลังนั้นเป็นเรื่องง่ายแต่เห็นผลที่ตามมาได้ทันทีเหล่าคนที่เหลืออยู่ราษฎรผู้บริสุทธิ์ที่ใช้ชีวิตในดินแดนนี้จะถูกช่วงชิงสิทธิ์ทั้งหมดไปด้วยความโหดร้ายทารุณและกระทั่งเขตยังชีพของมนุษยชาติจะพลอยติดล่างแหไปด้วยทำให้อุดมคติของลิโมลุไม่มีวันเป็นจริงถ้าเช่นนั้นควรจะทำอย่างไรต่อให้สู้กับสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวไปก็ไม่มีใครรอดแน่นอนไม่สิใช่ที่ไหนกัน เพื่อไม่ให้เป็นอย่างนั้นชิออนถึงมาอยู่ตรงนี้ได้คำตอบแล้วไม่ใช่ปัญหาที่ยากเย็นเลยชิออนกระตุ้นความตั้งใจในการต่อสู้พร้อมกับเตรียมใจเธอเคยผ่านเรื่องแบบนี้มาหลายครั้งหลายหนจึงง่ายนิดเดียวความมั่นใจในการฟันฝ่าสถานการณ์ล่อแหลมมาหลายหนสร้างความฮึกเหิมให้กับชิออนและไม่ใช่ชิออนเพียงคนเดียวอัลติมาจะเอาคนไหนคะพอชิออนถามขึ้นอัลติมาก็พูดว่าไม่ยอมหนีจริงๆด้วยพลางยิ้มแฉ่งแล้วบอกว่าเขาชอบนิสัยแบบนั้นของคุณชิออนนะเขาค่อนข้างชอบคุณลุงถ้างั้นขอจอมอาละวาดทางโน้นละกันอัลติมาตอบอย่างไร้เดียงสาเช่นนั้นตัดสินใจแล้วว่าใคร จะสู้กับใครเหมือนคุยกันเรื่องขอของหวานที่ชอบทั้งคู่พูดคุยกันแบบสบายๆจนจบสรุปว่าอัลติมาจะรับมือกับเฟนและชิออนจะไปหาดากูริวเป็นการสู้กันระหว่างนายพลถัดมาฝ่ายลูมินัสเริ่มเคลื่อนไหวบ้างไม่ไหวเลยเจ้านายกับลูกน้องพอๆกันสินะเนี่ยลูกน้องของจอมมาริมุรุไม่รู้จักคำว่าหวาดกลัวเลยนะลุยกล่าวอย่างละอาใจขณะที่เตรียมร่วมศึกเช่นนั้นสายตามองไปยังคนยักษ์จตุกรซึ่งอาละวาดไปทั่วบาสละหัวหน้าห้ายอดขุนศึกซึ่งมีศักดิ์เป็นน้าของพวกลูกชายของดากูริวตามจุดต่างๆในสนามรบมีผู้แข็งแกร่งเตะตาอยู่อีกหลายคนบัตตี้ไนท์และเจ็ดขุนนางใหญ่ทะยานไปหาเหล่าคนพวกนั้นเช่นเดียวกับลุยด้วยเหตุนี้สนามรบจึงโกลาหลยิ่งขึ้นพายุทรายโหมกระหน่ำในสนามรบเฟนเคลื่อนไหวและโซ่ชวัดเฉวียงผลลัพธ์คือเดทไนท์ใจแอนจำนวนมากแหลกลานเป็นชิ้นๆสายตาของเฟนจับจ้องไปที่อดันแมนซึ่งบัญชาการอยู่บนหลังของเวนติเกฮานาดราก้อนการหมายหัวนายพลเป็นหลักการในสนามรบสิทธิอำนาจของอดันแมนช่วยให้ผู้เป็นอมตะยกระดับเป็นการดำรงอยู่ที่ไม่แตกดับการกระทำของเฟนจึงถูกต้องเฟนวิ่งปราดไปด้วยความเร็วเหลือเชื่อจนฝุ่นทรายฟุ้งตลบแทบจะเป็นการเหาะเหินเข้าไปใกล้อดันแมนโดยไม่แยแสผู้ขวางทางอดันแมนสังเกตเห็นว่าเฟนเข้ามาใกล้และพยายามจะรับมือเขาไม่ได้ประมาทว่าอยู่กลางอากาศแล้วจะปลอดภัยแต่เฟนเคลื่อนไหวรวดเร็วเกินไปไกเนียพุ่งไปมัดล่างเวนติแบบไม่สนระยะทางราวกับเป็นความยาวที่อนันต์ไม่มีที่สิ้นสุดโซ่นี้เป็นระดับก๊อตที่ผนึกได้แม้แต่เทพเจ้าเวนติไม่มีทางหลุดลอดไปได้มันถูกจับฟาดพื้นและไม่อาจจะขยับเขยื้อนอดันแมนหนีพ้นได้ทันท่วงทีแต่ไม่พ้นสายตาของเฟนเกะกะไปตายซะ เขากระโดดแบบขวานผ่าซากแล้วเวียงหมัดเพื่อกำจัดตัวเกะกะอดันแมนคาดการเรื่องนี้เอาไว้แล้วเพื่อป้องกันการจู่โจมสายฟ้าแลบจึงป้องกันตัวเองด้วยม่านพลังหลายต่อหลายชั้นตั้งแต่แรกแต่เพียงแค่โดนการโจมตีครั้งเดียวอดันแมนถึงกับถูกต่อยจนล้มกระแทกพื้นเป็นการโจมตีหนักหน่วงเหลือแสนใช้ความรุนแรงขั้นเด็ดขาดจนพรากแรงใจที่จะต่อต้านหรือแม้แต่ความต้องการในการมีชีวิตอยู่ไปหมดอดันแมนได้ลิ้มรสมันด้วยตัวเองแล้วความเงียบสงัดจนน่าหวั่นเกรงมาเยือนสนามรบเฟนถืออำนาจบนสนามรบในชั่วพริบตาอีกด้านหนึ่งอัลติมา เริ่มเคลื่อนไหวแล้วก่อนศึกครั้งนี้เริ่มขึ้นอันติมาหารือกันอย่างลับๆกับลูมินัสกันตามเพียงลำพังเมื่อลูมินัสรู้เรื่องภัยคุกคามของดากูริวเธอก็คาดคะเนไว้แล้วว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างนี้ลูมินัสรู้ดีว่าการใช้กำลังเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้จึงวางแผนรอบด้านไว้ทุกอย่างเพื่อคว้าชัยชนะคิดหาทางปราบดากูริวแม้ต้องใช้แผนลับขั้นสุดยอดอันติมาเดินทอดน่องอย่างน่ารักไปหาเฟนกลางสนามรบราวกับกำลังเดินเล่นแล้วก็ยืนปกป้องอดันแมนเอาไว้เธอมองดูเฟนแล้วยิ้มเย้ยราวกับจะบอกว่าถ้าถูกแย่งชิงไปแย่งคืนมาซักก็หมดเรื่องไม่เบาเลยนี่แม้แต่เขายังยอมรับความสามารถของอดันแมนเชียวนะอัลติมาพูดแบบนั้นอดันแมนเป็นหนึ่งในมารศักดิ์สิทธิ์สิบสองราชาผู้พิทักษ์เช่นเดียวกับอันติมาถึงแม้จะถนัดการสนับสนุนแนวหลังแต่ชื่อเกฮานาลอดราชาวิญญาณมืดไม่ได้มีไว้แค่ประดับเฟนต่างหากล่ะที่มันแข็งแกร่งเกินไปอันติมาคงไม่สบอารมณ์ในเรื่องนั้นเลยพินิจดูเฟนอย่างไม่หวาดหวั่นเฮ้องั้นเหรออ่อนแอเป็นบ้าเลยนะเฟนกล่าวเขาโจมตีด้วยหมัดห่อหุ้มออร่าทีเดียวก็ทำให้อดันแมนล่วงลงไปกองกับพื้นแต่เขาไม่ได้ภาคภูมิใจในเรื่องนั้นคิดว่าเป็นผลลัพธ์ที่ควรเกิดขึ้นจึงไม่น่าโอ้อวดอัลติมาอ่านความคิดของเฟนออกและคิดว่าย่อมเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะเธอเองก็เหมือนกันกับเขาดังนั้นจึงเข้าใจความรู้สึกของเฟนได้ในสายตาของผู้แข็งแกร่งผู้อ่อนแอเป็นได้แค่ของเล่นอันติมาวางอำนาจในฐานะราชาปีศาจมานานแสนนานตนจึงไม่มีคุณสมบัติที่จะไปตำหนิเฟนความสามารถนั้นต่างกันเกินไปพวกตนจึงไม่อยู่ในสายตาของเฟนคราวนี้พวกตนแค่รับบทผู้อ่อนแอบ้างก็เท่านั้นอันติมาคิดเพียงแต่เธอไม่ยอมถอดใจง่ายๆตั้งใจจะมุ่งเอาชนะให้ถึงที่สุดแม้จะต้องพ่ายแพ้สมกับที่เป็นอันติมาผู้ชื่นชอบเกมหากท้าทายไปเรื่อยๆสักวันก็ชนะได้เองถ้าอย่างนั้นเรื่องที่ต้องทำก็มีเพียงอย่างเดียวเป็นความคิดที่ไร้กังวลจริงๆขอบอกชื่อหน่อยแล้วกันเขาคือเพนลอดราชาอำมหิตอันติมาจอมอาละวาดคุงเจ้าชื่ออะไรกันล่ะยายหนูเอ้ยอวดดีจริงๆข้าชื่อเฟนยังไงซะเจ้าก็ต้องตายที่นี่คงไม่จำเป็นหรอกเมื่อบอกชื่อกันแล้วการต่อสู้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นตัดภาพกลับมาที่ชิออนตอนนี้เธอยังอยู่บนกำแพงยาวและรอดูท่าทีของดากูริวไม่ว่าจะวางมาตรการรับมือเช่นไรหากชิออนพ่ายแพ้ ย่อมพังทั้งกระดานอย่างแน่นอน ถ้าทางลูมินัสจะมีแผนการบางอย่าง เธอจึงตั้งความหวังกับเรื่องนั้น แต่แค่นั้นยังใช้ไม่ได้ ขืนมัวแต่ตั้งความหวังให้เกิดปาฏิหาริย์ศึกที่ควรจะชนะก็จะไม่ชนะ ชิออนตั้งใจว่าจะดิ้นรนคว้าชัยชนะให้ได้ นั่นน่ะเหรอคุณอาเล็ก เฟน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม้แต่ข้ายังคาดไม่ถึงเลยว่าจะเป็นสัตว์ประหลาดแบบนั้น ท่านพี่พูดถูกแล้วร้ายกาจกว่าที่คาดไว้ซะอีกไม่ใช่เหรอนั่น คุณอากราซอสก็เก่งไม่ใช่เล่นจริงๆนะขอรับ แต่คุณอาเฟนคนละชั้นกันเลย เออ ถึงกับถูกผนึกไว้เลยนะเนี่ย ดากูเลียวกับริวล่าที่อยู่ข้างๆชิออนพากันออกความคิดเห็นเกี่ยวกับท่านอาที่เพิ่งเคยเจอเป็นครั้งแรก ทั้งที่คุยโวโอ้อวดว่าจะปราบพ่อ แต่ไฟได้มอดดับลงไปแล้ว ชิออนคิดว่าไม่น่าแปลกใจ กลับกัน หากคิดว่าชนะได้ย่อมเป็นคนโง่เขลาที่ไม่รู้จักเจียมตัวมากกว่า ฮ่าฮ่าฮ่าผอมแห้งแบบนั้นเอาชนะเรื่องน้ำหนักได้สบายนะขอรับ เดบูล่ากล่าวออกมาเป็นคนสุดท้าย ใช่แล้วเหมือนอย่างที่เดบูล่าที่มีแต่ความหิว หรือความเห็นพันนั้นกล่าวจำเป็นต้องทำโทษเดบูล่าจริงๆด้วยสินะ ขณะที่ชิออนคิดแบบนั้น จู่ๆสถานการณ์ก็ได้เปลี่ยนไปหืม เฝ้าดูเหตุการณ์อยู่เฉยๆ ทั้งที่อยู่เบื้องหน้าข้าใจเย็นซะเหลือเกินนะ เสียงนั้นดังมาจากข้างหลังของชิออนที่กำลังสบายใจ ที่นี่อยู่บนกำแพงยาว ถึงแม้จะอยู่แนวหน้าสุด แต่ก็เป็นฐานป้องกันด้วย แน่นอนว่ากำแพงป้องกันอสูรลุกลานยังคงทำงานอยู่ รอบตัวของชิออนมีม่านพลังหลากชั้นขวางกั้นเอาไว้ ไม่น่าจะผ่านสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดมายืนอยู่ตรงนี้ได้ ไม่สิ ยิ่งไปกว่านั้น ปัญหาคือชิออนไม่รู้ตัวเลยสักนิด ก่อนจะถูกเอ่ยทักเธอไม่ได้ละเลยการเฝ้าระวัง แม้ว่าจะใช้ skill แบบเคลื่อนย้ายผ่านมิติ ชิออนก็น่าจะรู้ได้ถึงความผิดปกติของบางอย่าง ที่สำคัญชิออนสามารถใช้บงการมิติได้ทำให้รอบตัวได้รับการป้องกันอย่างสมบูรณ์แบบทว่าจอมมารดากูริวกลับมายืนอยู่ตรงนั้น เพราะอะไรท่านดากูริวถึงมาอยู่ตรงนี้ได้คะ ชิออนรีบหันไปถามคนยักษ์ที่มายืนอยู่ข้างหลังตนบนกำแพงยาวดากูเลียวจึงตอบกลับอย่างนุ่มนวลไม่ว่าเมื่อก่อนจะเป็นอย่างไร แต่ตอนนี้เขาเป็นสุภาพบุรุษเกินคาด ดากูเลียวบอกว่า อืม ข้าเดินเอื่อยๆมานะ หรือว่าเจ้ามองไม่เห็น ถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีคุณสมบัติจะมายืนอยู่เบื้องหน้าข้าหรอกนะ การสู้อย่างจริงจังเป็นเรื่องไร้สาระด้วย พอดากูเลียวกล่าวเช่นนั้น ชิออนก็พึมพำว่า ว่าไงนะคะ ชิออนไม่รู้ว่าตนกำลังโดนดูถูกอยู่ตรงกันข้ามด้วยซ้ำเธอรู้สึกว่าดากูริวกล่าวจากใจจริงอย่างเป็นสุภาพบุรุษดากูริวคงเห็นชิออนเป็นหนูน้อยเท่านั้นเองเวลานี้เธอเข้าใจแล้วชิออนเคยเจอหน้าดากูริวมาหลายหนแต่ตอนนี้รู้สึกถึงแรงกดดันราวกับเป็นคนละคนกันดากูริวกำลังแผ่จิตคุกคามของผู้เป็นราชาอย่างไม่ลดละแต่ชิออนก็มองข้ามเรื่องนั้นไปด้วยใจสู้เธอต้านทานแรงกดดันแล้วแนะนำตัวทดสอบด้วยตัวเองก่อนเถอะค่ะว่ามีคุณสมบัติหรือไม่ข้าคือวอลอดราชาเทพยุทธชิออนผู้ทำหน้าที่เลขานุการซึ่งจอมมารลิมุรุไว้วางใจที่สุดขอเป็นคู่ต่อสู้ให้เองชิออนแนะนำตัวโดยเติมคำพูดไม่จำเป็นไปตามใจชอบแล้วยกดาบคู่ใจชินโกลิคิมารุขึ้นมาเตรียมรับมือดากูเรลอาจจะใช้ skill หรือลูกเล่นบางอย่างจริงอยู่ว่าความสามารถต่างกันแต่ปรากฏการณ์เมื่อกี้น่าจะมีเหตุผลชิออนกำลังคิดเรื่องนั้นหากเป็นการเคลื่อนที่สายแทรกแซงมิติจะต้องมีร่องรอยหลงเหลืออยู่หรือถ้าเป็นการเคลื่อนที่ความเร็วสูงก็ไม่มีทางที่อากาศจะนิ่งสนิทชิออนย้ำเตือนตัวเองว่าไม่ควรสับสนด้วยคำอวดอ้างของดากูริวแต่นี่อาจจะเป็น คิดไปก็เปล่าประโยชน์ถึงตอนนั้นแค่ยอมสิ้นชีพอย่างองอาจก็พอค่ะชิออนคิดแบบนั้นเธอทำเป็นมองข้ามไปหากคำตอบเลวร้ายที่สุดตรงตามที่ชิออนนึกเอาไว้การยอมรับเรื่องนั้นก็เท่ากับเป็นฝ่ายพ่ายแพ้สู้ต่อไปย่อมไร้ความหมายเธอจึงตัดสินใจว่าคิดไปมันก็เท่านั้นถัดจากเรายังมีท่านลูมินัสอยู่อีกการวิเคราะห์ความแข็งแกร่งของดากูริวให้มากที่สุดเป็นหน้าที่ของเราชิออนคิดความเฉียบขาดนั้นถือเป็นข้อดีของชิออนชิออนส่งเสียงฮึกเหิมแล้วตั้งสมาธิเข้าสู่โหมดต่อสู้ unique skill ผู้เฉือนผ่านักปรุงอาหารปรับสภาพร่างกายให้ดีเยี่ยมส่งผลให้ความสามารถของชิออนสูงกว่าค่าพลังชีวิตฟื้นฟูไร้ขอบเขตซึ่งเหนือกว่าคนยักษ์ได้เปลี่ยนร่างกายของชิออนให้เหมาะกับการต่อสู้ระยะประชิดถือเป็นอมตะทางด้านกายภาพตราบใดที่แก่นจิตใจไม่แตกสลายเธอก็จะไม่มีวันตายเวลานี้ก็รองรับพลังเกินขีดจำกัดของร่างกายชิออนได้อย่างสบายและตอบสนองต่อความรู้สึกของชิออนการโจมตีที่รีดพลังจากทางล่างนั้นก้าวเข้าสู่ขอบเขตขั้นสุดยอดชิออนเผยพลังทั้งหมดตั้งแต่ต้นหมายกำจัดดากูริวให้ได้ไม่ได้การทุกคนถอยไปไกลๆและแวกนี้จะถูกเป่าทิ้งแล้วกาโดล่าซึ่งคอยหาจังหวะสนับสนุนตะโกนขึ้นเช่นนั้นองคลักษ์ชิออนได้ยินเข้าก็ถอยหนีอย่างรวดเร็ววินาทีต่อมาชิออนก็ฟันดาบใส่ดากูริวชิออนจดจ่ออยู่ที่ดากูริวเพียงผู้เดียวไม่แยแสสิ่งรอบข้างแต่ดากูริวกลับนิ่งเฉยเขามองชิออนด้วยแววตาที่ใช้มองคนที่น่าเวทนา มีแค่นี้จริงๆสินะดากุริวพึมพำสั้นๆแล้วผลลัพธ์ก็ปรากฏวินาทีที่ดาบของชิออนจวนจะสัมผัสกลางกระหม่อมของดากุริวก็มีแรงผลักดันที่มองไม่เห็นสกัดกั้นเอาไว้กำแพงออร่าซึ่งถูกอัดแน่นอยู่กึ่งกลางระหว่างดาบชิออนกับดากุริวมันหยุดยั้งไม่ให้ดาบของชิออนทำร้ายดากุริวได้ออร่าเข้มข้นสุดขีดชนิดที่ลบความมุ่งมั่นของชิออนให้หายไปจนหมดสิ้นส่งผลให้คมดาบของชิออนไม่อาจจะสัมผัสร่างของดากูริวได้สัตว์ประหลาดอย่างแท้จริงเห็นได้ชัดแล้วว่าชิออนในเวลานี้สู้ไม่ไหวความพ่ายแพ้ของเธอเป็นอันกำหนดแล้วนึกแล้วเชียวเจ้าขาดคุณสมบัติที่จะมายืนเบื้องหน้าข้าดากูริวกล่าวชิออนถึงกับเบิกตาโพลงอย่างตกใจและหยุดอยู่กับที่โดยไม่รู้ตัวดากูเรียวย่อมไม่มองข้ามเรื่องนั้นแต่เขาไม่จำเป็นต้องเล็งช่องโหว่อยู่แล้วจึงตั้งท่าอยู่เฉยๆโดยไม่รีบร้อนเพียงแค่กล่าวอย่างนุ่มนวลว่าเป้าหมายของข้าคือลูมินัสเท่านั้นทางที่ดีอย่ามาขัดขวางข้าเลยชิออนไม่ยอมคล้อยตามการเกลี้ยกล่อมนั้นอยู่แล้วจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของเธอลุกโชนยิ่งขึ้นและพุ่งเข้าใส่ดากูริวต่อไป แล้วก็จบตอนที่ ยี่สิบสาม ของนิยายเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วหากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย